คืออีติดง่ายอยู่ดอกจ้ะ แต่บ่รู้เขาเอิ้นชื่อมันหยังจ้ะ ปลูกง่ายติดง่ายจ้ะ อันนี้ได้ต้นหนึ่งไว้ตรงกลาง บ่ฮู้จักชื่อหยังดอกปลูกน่ะ ได้มาซ้ำกระถางจ้ะ ไปปลูก ปลูกไว้หน้าบ้านเลย ดินบ่ได้ซื้อจ้ะดินเอาดิน เอาหน้าดินข้างบ้านจ้ะ เอามาใส่ เอาแต่หน้าดินมันเอา เสร็จแล้ว คืออี ปลูกใส่กระถางไว้คืออี งามอยู่ดอกเนาะเพื่อนๆ ดอกไม้บางอย่างเรา ปลูกใส่กระถางไว้มันก็บ่งาม เขาอีสิบ่มัก กักบริเวณจ้ะ แต่อันนี้ คิดว่ามันต้องงามจ้ะ เป็นดอกไม้ที่ปลูกง่ายแต่มันบ่สูงเนาะ ถ้ามันบ่สูงเรา จับปลูกไว้จุดนี้มันอีงาม มันอีบ่บัง ได้สามกระถางจ้า แต่นี่ต้นอันหยังก็บ่ฮู้นะ จำชื่อบ่ได้ นี่จ้ะ เขามาขายให้ต้นขนาดนี้จ้ะ ต้นละร้อย เลี้ยงไว้ปีหนึ่ง มันมันขยายพันธุ์ให้จ้ะปีหนึ่ง มันขยายพันธุ์ให้อยู่ ได้สิบกว่าต้นจ้ะ สิบกว่าต้นก็ ปลูก ปลูกอ้อมๆบ้านจ้ะ ได้จากกอได้หนึ่งกอ พูนจ้ะปลูกกัน พูนหนึ่งกอ สองกอสามกอ ได้สี่กอ เป็นห้ากอ ขยายได้ห้ากอจ้ะ จากต้นอันหยังก็บ่ฮู้จ้ะเพื่อนๆ ขยายได้ห้ากอ นี่จ้ะ เลี้ยงไว้ดูเนาะ สบายหูสบายตาจ้ะ จ้า วันนี้ลุยสวนจ้ะ ซ่อมต้นสตรอเบอรี่ ปลูกต้นไม้สามกระถาง เขาเอิ้นดอกหยังเพื่อนๆ ไม่รู้ดอกหยังนะ หนึ่งสอง สาม หนึ่ง สอง สามจ้ะได้สามกระถางจ้ะ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบายจ้าเบิ่งคลิปให้ได้ วันนี้เปียกหม่อมแมมเลยจ้ะ ไปแล้ว